คุณน้ำผึ้งครับผมเชอรี่ครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณหมอครับคุณหมอครับผมทราบมาว่าการที่เราใช้ชีวิตติดอยู่หน้าจอคอมจอโทรศัพท์มือถือมากๆจะส่งผลให้ต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันอันนี้จริงไหมครับ
อ๋อครับมีส่วนถูกนะครับเนื่องจากว่าเป็นต้นเหตุของภาวะตาแห้งนะครับสาเหตุที่ทำให้เกิดต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันนะครับก็มีได้หลายสาเหตุนะครับหนึ่งอายุที่มากขึ้นนะครับฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับการพักผ่อนน้อยหรือการรับประทานอาหารมันมากเกินไปใช้เครื่องสำอางบริเวณรอบเปลือกตาก็ทำให้เกิดต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันได้บ่อยขึ้นส่วนที่บอกว่าการจ้องหน้าจอคอมหรือจอมือถือบ่อยๆก็มีโอกาสทำให้เกิดต่อมไขมันอุดตันได้ง่ายขึ้นเนื่องจากว่ามีการกระพริบตาน้อยลงนะครับส่วนอาการหลักๆของต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันนะครับก็มีอาการเหมือนภาวะตาแห้งนะครับก็มีแสบตาเคืองตานะครับบางคนอาจจะมีเจ็บได้ด้วยนะครับจากการอักเสบนะครับส่วนการดูแลรักษานะครับก็คือเริ่มจากการที่รักษาภาวะตาแห้งในการใช้น้ำตาเทียมหยอดเพื่อปรับสภาพน้ำตานะครับการพักผ่อนนะครับหรือการรับประทานอาหาร ที่มีพวก fish oil หรือโอเมก้าทรีหลีกเลี่ยงอาหารมันๆก็ทำให้อาการดีขึ้นการสวมแว่นกันลมกันฝุ่นนะครับก็ทำให้อาการต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันดีขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับหรือ รวมทั้งการประคบอุ่นรอบที่เปลือกตาหรือการทำไอสปานะครับบริเวณเปลือกตา
ตอนนี้เป็นต้นไป
ครับ
พี่น้ำผึ้งจะไม่จ้องจอนานๆแล้ว
โอ้ดีเลยครับอืม
อ๋อ อืม
ยังไงต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับที่ช่วยแนะนำสิ่งดีๆให้กับเราสองคนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอค่ะ สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ